แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะพวกเรา
ะ
แซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
และวันนี้ค่ะเราแจกของรางวัลใหม่ด้วยนะ เป็นเตาอเนกประสงค์ three in one ไปเลยอะปิ้งย่างได้
นี่
ชาบูได้ แถมสามารถอบขนมได้ด้วยอะ
นี่หลากหลายเลย
ดีเนาะ ดีแล้วสีสวยน่ารักเป็นพาสเทลสีเขียวเหมือนชุดพวกเราวันนี้เลยอะอ่ะ
นี่ สุดยอดครับผม
ใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรมาได้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ส่วนช่วงช่วยกันแซบเนาะวันนี้มีถึงสองร้านเลยอะ
อืม
อืม
ร้านแรกน่าสนใจมาก
ยังไงคุณแพม
เป็นร้านข้าวแกงเนี่ยแหละ แต่ว่าสูตร
อืม
หกสิบ ปี
โอ้ยาวนาน
นานมากนะประสบการณ์ฝีมือถูกต้อง
ฝีมือคนโบราณ
นี่ น่าทานจริง ๆ นะ
ใครชอบกินแกงเขียวหวานเนี่ย
อืม
นี่ต้องลองร้านนี้
ทีเด็ดร้านนี้ต้องลองนะ
เออ
ข้าง ๆ กันแหละคุณแพม
ข้างๆขนมไทย
อา
เออ
แต่ว่าคือที่ชอบมากเลยร้านนี้เขาคั้นสดตัวกะทิอะนะ
อืม
อ๋
แล้วทุกอย่างคือ
อืม
อ
พิถีพิถันมาก
อ
อยากให้ลื
เออ
ม
องหวานน้อยด้วยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวมันเล่า
โอ้โฮ แหม นี
ได้ค่ะ
แต่ว่าวันนี้สิโอ้โห
่
ทุเรียนอีกแล้วคุณผู้ชมขาช่วงนี้
อืม
โอ้
เนาะหน้าทุเรียนใช่ไหม
ช่วงนี้ขอหน่อย
ทีเด็ด
เราใส่สีเขียวมาสู้กับทุเรียนมาก
ขอมาเยอะๆชอบ
นี่
เลยอะ
ค่ะ
เรามาสู้กัน
วันนี้ แต่อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะ
อ๋อ
คุณผู้ชมขาขนาดว่าปอกแล้วเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยไม่มีกลิ่นทุเรียนแบบแรงๆใช่ไหม
อืม กลิ่นไม่แรงอะผมบอกเลยผมไม่ได้กลิ่นอะ เออ
อืม
จมูกเป็นอะไรหรือเปล่า?
อา น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ไม่ใช่ หมายถึงว่ากลิ่นเขาไม่แรงไงพี่ฝนเออ
เออแต่จะบอกนอกจากกลิ่นแล้ว
อืม
รสชาติเขานะหวานมันแล้วมีความนุ่มมากแต่ถ้าใครไม่ชอบกินทุเรียนไม่เป็นไรค่ะยังมีผลไม้อย่างอื่นอีกเยอะมากงานนี้จะเป็นยังไงไปแซ่บกันเลยค่ะ
อื ม อา
ไทยแซ่บ
เอาใจคนรักทุเรียน ชวนคุณผู้ชมไปชิมไปช็อปทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียน จี ไอ ศรีสะเกษในงานเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เตรียมจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กรกฎาคมนี้ บริเวณสนามวงกลม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ภายในงานคัดสรรผลไม้คุณภาพดี ส่งตรงสดๆจากสวนมาจำหน่าย โดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟ เนื้อหนานุ่มอร่อยหวานมัน ยังมีผลผลิตทางการเกษตร สินค้าโอท็อป และของดีจากแดนอีสานอีกมากมาย จะมีอะไรบ้างไปชมในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณเจริญชัยจิตโชตินายกเทศมนตรีตำบลขุนหาญค่ะ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับคุณน้ำ
สวัสดีค่
ครับ
ฝนครับ สวัสดีครับคุณป๊อบบี้ครับ
ะ
ขออนุญาตเลย
ครับผม
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเรามีงานผลไม้จากศรีสะเกษเนี่ยมาออก
ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่รอบนี้ไม่เหมือนกันเพราะเป็นอำเภอขุนหาญ
ใช่ครับ ครับ ครับ นี่เป็นทุเรียนอำเภอขุนหาญครับ
แตกต่างยังไงคะกับแต่ละอำเภอของศรีสะเกษ
อ๋อ
ก็จังหวัดศรีสะเกษก็ที่ผลิตทุเรียนนะครับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนก็จะมีอยู่สามอำเภอด้วยกัน
ครับ สามอำเภอ
ค่ะ
ครับอำเภอกันทรลักษ์
ครับ
อืม
อำเภอศรีรัตน์
อืม
อำเภอขุนหาญ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็มีรสชาติแตกต่างกันไป
อยู่จังหวัดเดียวกันแต่รสชาติไม่เหมือนกัน
อยู่จังหวัดเดียวกัน รสชาติก็จะคล้ายคลึงแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมด
อันนี้เป็นยังไงคะที่
นี่
ตัวนี้ทุเรียนขุนหาญเนี่ยจะเป็นรสชาติที่หวานแล้วก็
อำเภอขุนหาญ
อืม
หวานมัน
หวานมัน
ครับเนื้อเนียน
โอ
หวาน
ครับและ
้
มันเนื้อเนียน
กลิ่นน้อยครับ กลิ่นน้อย
กลิ่นน้อย
เออ
ครับกลิ่นน้อย
ด้วยอ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นถ้าเกิดว่าเนี่ยเห็นไหมสีเขาจะนวลๆ
ครับสีนวลๆ
อาจจะไม่เข้ม
สีจะไม่ได้เหลืองเข้มมาก
สีสีไม่เหลืองเข้มมากครับ สีไม่เหลืองเข้มมาก
เออ แล้วก็ที่ผมชอบคือกลิ่นไม่แรงจริงๆนะอันนี้การันตี
กลิ่นไม่แรงครับใช่ใช่กลิ่นไม่แรงครับ
นะครับคนไม่ทานทุเรียนอย่างผมเนี่ยคือแบบยืนแล้วยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยทุเรียนมานะวันนี้
ค่ะ
ครับ นี่นี่ค่อนข้างที่จะสุกทั้งหมดแล้วนะครับ
นี่
อื้อ
คือทานพร้อมทานเลยครับ
สุกทั้งหมดแล้ว
พร้อม
ฮือ
พร้อมทานแล้วด้วย
ทานได้เลย ครับครับ
อยากทราบนิดนึงระหว่างที่พี่ฝน
อร่อยมาก
กำลังทานอยู่
ครับ
ราคาขายยังไงครับ
ราคาขายนะครับ อยู่ที่หน้าสวนนะครับ เกษตรกรก็อยู่ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปถึง สองร้อย บาท ประมาณนี้
นี่ อันนี้คือหน้าสวนแต่ว่าถ้ามุดเราทำการสั่งซื้อล่ะท่าน
ครับหน้าสวน อันนี้เราต้องตกลงกับที่สวนในในเรื่องการจัดส่ง
อ่า ก็คือสามารถพูดคุยได้
พูดคุยได้ครับพูดคุยได้
ค่าส่งต่างหาก
ค่าส่งต่างหาก
นี่ อ่ะพี่ฝนรสชาติเป็นยังไงครับ
เหมือนที่ท่านนายกบอกคือหวานมัน
ลองชิมแล้วเป็นไงครับ ฮะ หวานมัน
อืม
แต่มันจะไม่ได้หวานแหลมนะ มันจะมีเพิ่มความมัน
ไม่หวานแหลม มันขึ้นมาใช่
กลิ่นเนี่ยหอมเบาๆหอมคือ
ครับ
อืม
แบบเอาเข้ามาที่จมูกแล้วแบบมันชื่นใจ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
หอมกลิ่นทุเรียนอะ นึกไหมคนชอบทุเรียนมันจะชื่นใจอะ
ครับ จะ in love กับตรงนี้
ใช่ ใช่
แล้วเนื้อคือเนื้อเนียน
ครับ
เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค
อื
นะที่ชื่นชอบผู้บริ่
นี
ม
โภค
โอ้โหนะแล้วเป็นฤดูกาลของเขาด้วย
ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงชอบ
ครับ
นี่ครับทุเรียนต้องไปทาน
เนาะ
ครับ
รวมถึงมีผลไม้อื่นๆด้วย
ครับมีครับมีสตอ มีเงาะ มี
อ่า งั้นเอางี้เลยท่านงั้นเรามาไล่
ลำไยมีมังคุด
ไล่ตัวนี้ก่อนเลย
อ่า
มังคุด
มังคุดเราเป็นยังไงท่าน
มังคุดครับ มังคุดก็มังคุดในพื้นที่ของอำเภอขุนหาญปลูกก็จะเป็น จะมีรสชาติหวานครับ อร่อยอร่อยครับ
หวาน
เพราะ
อร่อย
หวานอร่อย
ว่าเป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟ
เป็นพื้นที่ดินภูเขาไฟครับ ใช่ใช่
ก็จะได้แร่ธาตุมา
อืม
ใช่ใช่ครับใช่
ลูกก็จะไม่ใหญ่มาก
นี่
ลูกก็ไม่ใหญ่มากครับ
ขนาดกำลังดี
กระดาษกำลังดีครับ
ลูกอย่างเงี้ยกำลัง
ราคาพอเท่าไหร่นะครับท่านอันนี้
ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละประมาณหกสิบบาท
อื
หกสิบบาท
ครับ
ม ราคาก็ไม่แพงแล้วนะช่วง
นี่
ไม่แพง ไม่แพง
นี้เนาะ
ไม่แพงจริงครับผม
ครับไม่แพง
เมื่อเทียบกับแบบว่าความแบบสดความ
เห็นด้วย ความ
ครับ
อร่อยอะ
สดความใหม่ของเขา
คือเก็บใหม่ทุกวัน
อืม
เก็บใหม่ทุกวันด้วย
ใช่เก็บใหม่ทุกวันจะไม่ค่อยค้าง
นี่
นี่
และอีกหนึ่งอย่างแงะท่าน
เงาะ
อ่ะเงาะครับเงาะเงาะเงาะครับเงาะเงาะ
เงาะต้องแงะก่อนถึงจะได้กินไง เงาะเป็นยังไงท่าน
เงาะก็เงาะขุนหาญนะครับเงาะภูเขาไฟเนี่ยเงาะศรีสะเกษเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคือเงาะนี่ไม่อมน้ำครับ
ค่ะ ไม่อมน้ำ
อืม
ไม่แฉะ
ไม่แฉะครับ
ค่ะ
แกะออกจะแห้งครับ
อืม
แห้งเนื้อแห้งรสชาติหวาน
อืม
อืม
ร่อนเม็ด
ร่อนเม็ดด้วยนี่
ครับร่อนเม็ดด้วย
อื้อฮือ
ก็เรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติที่คนกินส่วนใหญ่ชอบแบบนี้
ชอบครับชอบชอบ
ชอบแบบที่มันไม่ได้แฉะๆ
ไม่แฉะครับไม่แฉะน้ำ
เป็นไงคะคุณป๊อปปี้
ต้องบอกว่า หวานจริง
ครับหวาน
เนื้อจะไม่ฉ่ำแต่
ครับ
อืม
ทานแบบนี้มันจะมีความเนื้อกรอบนิดๆ
ครับ
อา
แล้วก็ไม่ติดเม็ด
เนื้อกรอบ ไม่ติดเม็ดครับ
อืม
เออพอเลือกลูกที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย รสชาติมันก็จะมีความหวานฉ่ำอีกแบบหนึ่ง
ครับใช่ใช่ใช่
อร่อยครับ
อย่างงี้โลละประมาณเท่าไรคะ?
ใช่ใช่ โลประมาณกิโลกรัมก็ประมาณกิโลละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้น
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เอง
โอ้โฮราคา
เท่านั้นเองครับ
แล้วก็ยังมีด้านนี้คือลองกอง
ดีมาก
ลองกองครับลองกอง
ลูกใหญ่นะคะ
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่
อืม
ลองชิมดูไหมคุณโรบี้ชิมนิดนึง
โอ้
โอ้โฮ อยู่ไกลอะสิครับท่าน
อ้าวไม่เป็นไร
โอ้บีบ
เสียดาย
เดี๋ยวดิฉันเองก็ได้นะ
อ๋อได้
อา นี่พี่ฝนขอชิมสักหน่อย
เชิญน้ำฝนครับเชิญน้ำฝน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเอง
นะ
เชิญเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ก็ได้นะไม่ต้องห่วง
ลองกองนะครับผมนะ
เอออันนี้
จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าผลไม้ของเขาทุกอย่างปลูก
โอ้โฮ
คือการันตีเลยว่าทั้งรสชาติทั้งความอร่อยคือครบเครื่อง
ขอชิมหน่อยสิ
อ่าลองชิมดูครับลองชิมดู
ไหนพี่ฝนลองชิมนะ
อื้อฮือ
นี่ลองกองต้องลองทาน
อืม
ก็นี่
ใช้ได้ไหมครับ
หวาน
ครับหวานครับหวาน
หวานแล้วก็แบบสดชื่น
ครับสดชื่นครับ
เออ
อุ๊ย อยากกินทั้งลูกเลยเนี่ย
เอ๊
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลยเชิญ
เมื่อกี้กินไป
เดี๋ยวมีเวลา
เลยเชิญเลยเชิญ
นิดเดียว
แน่นอนนะ
เลยเชิญเลย
อร่อย ๆค่ะ
ลองกองต้องทานรวมถึงแก้วมังกรยังไงครับท่าน
เชิญเลยครับ ครับ แก้วมังกรก็เป็นพื้นที่ปลูกก็คือปลูกเฉพาะ
อืม
ยังไม่หลากหลายครับจะมีจะมีบางไร่บางสวนที่เขาปลูก
ครับ
อื
กันคือเขาปลูกแซม
บางพื้นที่เท่านั้น
ม
แซมในพื้นที่
อืม
ปลูกแซมในพื้นที่
แต่ว่าสีข้างในสวยแบบนี้เลย
ครับ
เออ
เป็นสีแด
ครับ
ง ๆ เนาะ
นี
ก็ปลูก่แซมกับผลไม้อื่นเข้าไป
เป็นเฉพาะสายพันธุ์ของเขาด้วย
ครับครับ
อา
รวมถึงที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกัน สตออะไรครับท่าน
สตอครับสตอครับ
ยังไงครับนี่
สตอของคุณหานี่คือกลิ่นสตอจะไม่แรง
อา
อืมอ่าอันนี้ก็การันตีไม่ได้กลิ่นเหมือนกัน
ครับ กลิ่นกลิ่นสตอไม่แรงครับแล้วก็เม็ดเรียงสวยมากครับ
เม็ดเรียงสวยมากเลยท่าน เออ
เขาบอกที่ขุนหาญนี่สะตอดกและอร่อยด้วย
มันต้องลองครับมันต้องลอง
ใช่ไหมคะ?
มันต้องลองเพราะว่าเพราะว่าถ้าให้ผมแนะนำทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่เชื่อ
เดี๋ยว
แม่เดี๋ยวเขาจะไม่มาชิมเอาน่ะสิครับต้องมาชิมเอง
ใช่มันต้องไปลองดูมันต้องไปลองดูครับมันต้อง
อัน
เออ
ไปลองดู
นี้ก็สั่งซื้อไปที่บ้านได้เหมือนกัน
ได้ครับได้ครับได้ครับได้
ใช่ไหมคะ
นี
ครับได้
ใครอยากได้เผื่อสั่งซื้อได้
่
ได้ครับ
เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอ และยังไม่หมดด้วยเนาะจริง
นี่จริง
ๆ แล้วในงานยังมีที่เป็นต้นพันธุ์
ๆ
อ่าต้นพันธุ์ครับ
ต้นพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ยท่าน
อันนี้ต้น
อันนี้ต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองครับ
ฮะ
ซื้อไปปลูกเองได้เหรอครับท่าน
ซื้อปลูกได้ครับปลูกได้
อ๋
ปลูกได้ครับ
อาเผื่อใครสนใจ
อเป็นต้นพันธุ์แบบนี้
ครับ
อยากจะลองปลูกไง
ครับมีต้นพันธุ์ผลไม้หลากหลายจำหน่าย
อ๋อ ในงานมีหลากหลายไม่ใช่มีแค่เฉพาะทุเรียนด้วย
มีครับมีหลากหลาย มีมีทุกอย่างครับ
แต่ท่านแนะนำบอกว่าถ้าซื้อไปปลูก ซื้อไปทานดีกว่า
ซื้อไปทานดีกว่าครับ
ง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ให้เกษตรกรเขาได้ตังค์ด้วย
อา
นี่
อุดหนุนเกษตรกร
อุดหนุน
ครับอุดหนุนเกษตรกร
แล้วก็ได้กินของดีแน่นอน
ครับ
ครับผม
ทีนี้เรื่องของเสื้อผ้าก็เป็นอีกหนึ่งของดีของขุนหาญเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับใช่ใช่ใช่
อืม
เสื้ออะไรคะอันนี้?
แล้วเสื้อลาวาสีลาวาจะเป็นสีนี้ครับสีลาวา
อาได้ค่ะ
นี่ท่าน
นี่สีลาวา
แบบแบบที่ อา นี
เนี่ยสีลาวา
่
นี่ให้ท่านเดินไปแบบนำเสนอเองเลยนะแบบ
สีลาวา
เสื้อแซวครับ
นี้
ค่ะ
ครับ
แล้วอันนี้เป็นสีมะเกลือเหรอคะ?
ไม่ใช่มันเป็นแซวครับ
เป็นแซว
เป็น
ครับ
สีดำ
แซว
สีดำ
อา
เออเป็นสี
เป็นเป็นเสื้อ
เดี๋ยวดิฉัน
ธรรมชาติอย่างงี้ใช่ไหมครับท่าน
ประจำถิ่นใช่ใช่ครับเป็นเสื้อ
เนาะ
อาแต่ว่ามันจะมีเอกลักษณ์ตรงการแซวที่เป็นลาย
ประจำถิ่น การแซวครับ
เขาเรียกว่าการแซวเนาะ
มันเป็นแซว อยู่ที่ฝีมือช่าง
นี่
อา แล้วตัวหนึ่งไม่แพงด้วยใช่ไหมคะ?
อ่ะ ตัวหนึ่งไม่แพงครับตัวหนึ่งไม่แพง
นะ
อา ไปซื้อใส่กัน
ราคาดี
ราคา
ได้
ท่านผมว่าหลายท่านอยากจะไปร่วมงาน
ดีครับ ครับ
งานอยู่ที่ไหน เดินทางยังไงได้บ้าง
ครับงานจัดขึ้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ค่ะ
จัดขึ้นในวันที่สี่ถึงวันที่สิบกรกฎาคม
ก็คือพรุ่งนี้
ครับพรุ่งนี้ครับไปได้เลยครับ
ไปได้เลย อืม
และการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับยี่สิบเอ็ดแล้วจัดอยู่ที่ตรงกลางวงกลมเลย
ค่ะ
นี่
สนามวงกลม
สนามวงกลมอำเภอขุนหาญใช่การเดิน
ค่ะ
นี่
ทางก็ มันมีหลายเส้นทางที่เราจะมาทั้งทางรถนะครับ ทางรถก็คือเราสามารถที่จะวิ่งจากศรีสะเกษเข้ามาได้เลย
ค่ะ อืม
เออ
ไม่งั้นก็ถ้าเรา
บินไปถ้าเราจะจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพก็ลงที่สนามบินอุบล
ค่ะ
ครับ
ครับ แล้วก็ต่อรถมาได้เลย
นี่ เห็นบอกตอนนี้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะนะ
นี่
นักท่องเที่ยวเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะ
เนาะ
คนไทยคนจีนครับไปชมสวน
ไปเที่ยวในสวนก็ได้ใช่ไหมคะ?
ไปชมธรรมชาติ
อา
อืม
แล้วก็ไปชิม
ค่ะ
ทุเรียน
ไปชิม
ไปไหว้พ่อปู่ขุนหาญด้วย
ครับ ไปไหว้ครับ ไปไหว้เจ้าปู่หลวงหาร
ค่ะ
นี่
ไปไหว้หลวงพ่อตาตน
อา
ครับ
ครับ เที่ยว
มีน้ำตกให้เที่ยวอีก
มีเที่ยวน้ำตกใช่ มีน้ำตกให้เที่ยวมีห้วยจันทร์
ป่ะไปเที่ยวกัน
สำโรงเกียรติ
ค่ะ
นี่
แล้วมีอีกหลายที่ครับวัดล้าน
อยากให้ไป
ต้องไปคุณผู้ชมขา
ขวด
นะครับ
อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ขอบพระคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณ
เลยค่
ครับขอบคุณครับ
มากเลยนะครับท่านค
ะ
ขอบคุณครับ
รับขอบคุณครับ ส่วนช่วงหน้าฮะ ข้าวแกงสูตร หกสิบ ปี จะอร่อยขนาดไหน รวมถึงขนมบัวลอยใบเตยไข่หวาน อืม เด็ดแน่นอน พักสักครู่ครับ
ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะ จากร้านข้าวแกงเบนิโต
อา
อย่างที่บอกเลยเมื่อตะกี้เนาะว่าเป็นข้าวแกงที่แบบสูตร
ค่ะ
หกสิบ ปี คุณแม่เขาประสบการณ์ทำอาหารเนี่ยยาวนานมากค่ะ
อ้อ อื
เพราะฉะนั้น
ม
พิเศษเลย ทางร้านนะเขาบอกว่าที่ขายดีที่สุดคือตัวแกงเขียวหวานไก่
อุ๊ยน่ากิน
เพราะว่าอย่างเครื่องเนี่ยพวกเครื่องแกงทางร้านทำเองหมด
โอ้โฮ
แล้วก็ทำสดใหม่แบบว่าจานต่อจานเลยอะ
ค่ะ
ถ้าไปช้าเนี่ยอดนะ เพราะว่ามันเป็นข้าวแกงไงหมดก็คือหมดเลย
อ้อ อา นั่นไง
แล้วก็มีเป็นนี่แกงแดงสันคอหมู
โอ้โฮ
ข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดก็น่ากินเนาะ
ใช่ มีข้าวผัด แล้วมีปลาทูด้วยเนาะ
อา
แล้วนี่แกงแดงใช่ไหม?
อันนี้แกงแดงค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบแนะนำเลย
ค่ะ
ข้าวข้อไก่ทอดหมาเก๊าสูตรเด็ด อันนี้ก็น่าทานมากคุณผู้ชมมาดูทางด้านนี้
อุ๊ย
อันนี้ยังข้าวผัดนะ
อา
อา
ข้าวข้อไก่ทอดอยู่นี่เลย
นี
โอ้เนี่ยเขามี
่
ดูสิข้อไก่อะ อเป็นคนชอบกินข้อไก่เหมือนกันพี่ก็ชอบ
เป็นข้อไก่เลยใช
มันจะกรุบ
่
ๆ ไง
เนี่ยทางร้านบอกว่าไม่ต้องบินไกลถึงมาเก๊ามากินที่ร้านเขาเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ยังมีเป็นอ่าเมื่อตะกี้ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูนะข้าวผัดปลาเค็มค่ะ ต้มจับฉ่ายต้มผักกาดดองโอ้โฮของเขามีหลากหลายเลยนะคะ
อืม
ร้านเนี่ยอยู่ซอยนาคนิวาส สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือเปิดทุกวัน แต่ว่าหยุดวันอาทิตย์วันเดียวตั้งแต่เวลา
ค่ะ
แปดโมงครึ่งจนไปถึงบ่ายสามนะคะ
อืม
แล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับแฟนรายการด้วย ถ้าไปทานที่ร้านเนี่ยเขาลดให้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดเยอะด้วย
เนาะตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่
อืม
สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ก็ไปแวะทานกันได้นะคะ
ค่ะ
รับรองว่าแซ่บไม่เหมือนใครแน่นอนร้านข้าวแกงร้านนี้
อา ของหวาน
ต่อมาของหวานตบท้ายเลย
จ้ะ
ร้านภัทรกรขนมไทยนะคะ ร้านเนี้ยบอกเลยว่ากะทิเขานะคั้นสดทุกเมนู
โอ้โฮ
ยืนอยู่ตรงเนี้ยกะทิเขาหอมมากอ่ะ
หอม อืม
แล้วใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้พี่ฝนลองชิมหน่อยไหม
นี่ ได้เลยค่ะ
บัวลอยใบเตยไข่หวานโอ้โหน่ากินมากเลยอะอ่ะ
น่ากินมาก นี่
สีเขียวที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ใส่สีผสมอาหารเลยนะเป็นใบเตยแท้ๆเลยแล้วก็มีไข่หวาน
อื้อฮือ
เป็นยังไงบ้าง
อื้อฮือ นุ่ม แล้วก็หวานเบา
อืม
ๆ
หวานเบาๆเนาะ
ไม่หวานไม่หวานมาก แต่บัวลอยเขาจะเป็นลูกใหญ่หน่อย ซึ่งทำให้เรานึกถึงตอนสมัยก่อนที่คุณยายทำให้กินแบบนั้นเลยอะ
อืม ใช่ไหม แล้วคุณยายเมื่อก่อนเขาปั้นสดใหม่ไหม
ใช่ ปั้นสด
ร้านนี้เขาก็ปั้นสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเลือกวัตถุดิบเกรดดีแล้วก็ตั้งใจทำแบบทุกขั้นตอนเลยจริงๆ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ ดูสิน่าทานมากเลย คือร้านเขาเนี่ยอยู่ตลาดนัดผู้ใหญ่อ้วนนะคะ
อืม
ตรงถนนลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ขนมหวานเขามีหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอยเผือก อย่างบัวลอยเผือกก็แบบมาเป็นชิ้นๆเลย คือเวลาเราทานเข้าไปอ่ะ มันจะไม่ได้แบบว่านุ่มๆ แต่ไอตัวบัวลอยอ่ะ มันจะมีเป็นชิ้นเผือกอยู่ในนั้นนะคะ
อ๋อ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วมีพวกข้าวเหนียวสังขยา
อืม
มีข้าวเหนียวดำเปียกลำไยอ่า
อืม
ที่เห็นอยู่ก็น่าทานเห็นไหม
เป็นมีเผือกด้วย อันนั้นเผือกแล้วก็มัน
เผือกมันแล้วก็มีฟักทองด้วยคุณผู้ชม
เนาะ อืม
ร้านเขาเนี่ยก็คือเปิดตั้งแต่ สี่โมงเย็นนะ จนไปถึง สองทุ่มนะคะ
อืม
นี่คือวันเวลาปิดทางร้าน ใครสนใจบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะคะ แฟนรายการแซ่บพาซ่าของเรา ก็คือซื้อครบ
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาท
อืม
ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ไปซื้อที่ร้านเนาะ
อืม ไปซื้อที่ตลาดได้เลยค่ะ
อยู่ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด เอง
นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อะ แต่ถึงเวลาแจกของรางวัลแล้วใช่ไหม
ใช่ ไปไหม?
เอาเลย
ไปค่ะ
พี่ฝนถือบัวลอยไปด้วยนั่น <chuckles> อร่อยใช่ไหม
ถือมาด้วยค่ะถือมา
ถือมากินต่อเหรอพี่ฝน
กินต่อสิจ๊ะ
เออ
แหมเอาละครับผมวันนี้ผู้โชคดีของเราครับ
เป็นใครจ๊ะ
คุณนูซีฮันค่ะ
นี
นี่เลย่ค่ะ แล้วก็วิธีลุ้นรับของรางวัลนะคะ เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมค่ะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทร ชื่ออยู่ในนี้
อืม
จับได้ชื่อใครคนนั้นเป็นผู้โชคดี รับของรางวัลไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนรายชื่อใหม่แล้วด้วย
ใช
ดังนั้น่นะครับ ใครที่ส่งไปเดือนที่แล้ว เราตัดใหม่แล้วนะ เดือนนี้ส่งมาใหม่ได้เลย
อา
ต้องส่งมาใหม่เนาะ
อยู่ได้หนึ่งเดือน
ใช
อืม
นะครั่บผม
แล้วของรางวัลเดือนนี้ดีมากเลยอะ
รับสายแล้ว
อ่ารับสายแล้วด้วย
สวัสดีค่ะ คุณนูซีฮัน โทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ
พี่ขาอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ปัตตานีค่ะ
นี่ ชาวปัตตานีอยู่ใต้เลยพี่
เออ
อืม
วันนี้เป็นผู้โชคดีนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงจ้ะ
จริงครับ
เตาอเนกประสงค์เป็นแบบ
โอ้ดีใจจังเลย
three in one รับไปเลยจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
ยินดีด้วยค
้
อ๋อขอบคุณมากค่
ะ
ยิ
่ะ
นี
นดีด้วยนะคะ
่
สีน่ารักมากดูสิ เนี่ย
ได้ได้เป็นอะไรนะคะ
เตาอเนกประสงค์จ้ะ เอาไปทำชาบูก็ได้ ปิ้งย่างก็ได้ แล้วมีอะไรอีกนะ อบขนม
ทำขนม
อ๋อ
ทำขนมอบ
อบขนม
ขนม ก็ได
three in one ไป้ เลยอ่ะดี
เป็นแบบ three in one ในเครื่องเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านเลยนะคะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีคร
ขอบคุณค
ะ
ับ
ค่ะค่ะสวัสดี
่ะ
นี่และที่สำคัญครับตอนนี้ฮะรายการข่าวสามสีมารอแล้ว
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
พี่หน่อย
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ บ
ค่ะ
โอ้โหน้องอาร์มครับ
ครับ
แหมเขามีตรงมีเตาแจกถ้าได้ไปเนี่ยขาดอย่างเดียวฮะ
อืม
ฮะ
ฮะ
ขาดคนทำเป็นที่บ้าน
อ้าว
โอ้โฮ แรงมากเลยพี่
ทำไม่เป็น
อาร์ม
ทำไมเรารู้สึกเจ็บๆอะ
เราทำอ่ะวันนี้เดี๋ยวข่าวสามสีเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรไทยมา
ทำไม่เป็น
ครับ
ฝากกันรวมถึง
รวมถึงใครที่เป็นแฟนของซีรีส์วายนะครับวันนี้คืนนี้ช่องสามของเราจะมีซีรีส์วายเรื่องใหม่ลงจอให้ได้ชมกันเป็นตอนแรกกับเรื่องพี่พระเอกกับเด็กหมาในกองวันนี้นักแสดงมากันเยอะมาก
อืม ครบๆเลยอ่า
อุ๊ย เดี๋ยวรอดูเนาะสายวายนี่เขาน่ารักกุบกิบ
ใช่ครับแหม
ใช่แล้วครับผมและแน่นอนนะฮะว่ารอรายการข่าวสามสีด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของเราแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราแซ่
แซ่บพา
แซ่บพาซ่า
บพา
ซ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลาซ่า